ถ้าคนที่เป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยยังไปเชื่อคำพูดของสมาชิกวุฒิสภาถ้าจะไปเชื่อคำพูดนั้นมันแค่ลมปากนะครับมันไม่ต่างจากการผายลมของเหล่าวุฒิสมาชิกทั้งหลายเลย ผมได้โพสต์ข้อความไป ยืนยันว่าด่วน วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ มีโอกาส ที่จะไม่มีการโหวตเลือก นายกรัฐมนตรีในรัฐสภา มีโอกาสมากนะครับตอนนี้พุ่งขึ้นไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วที่จะไม่มีโอกาสเอาชื่อใครคนใดคนหนึ่ง เข้าโหวต ในรัฐสภา ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด คือวันพฤหัสนี้ เหตุผลก็คือว่า ถ้าเป็นชื่อของพรรคเพื่อไทยถ้าเสนอถ้าเสนอคุณเศรษฐาทวีสินเข้าไปเนี่ย คุณเศรษฐาทวีสินจะได้รับการโหวตครั้งเดียวและเป็นไปได้สูงที่สุดและสูงมากๆก็คือคะแนนจะไม่พอ ก็พรรคเพื่อไทยยังไม่สามารถที่จะแสดงตัวเลขอย่างชัดเจนว่าคะแนนจากสามร้อยสิบเสียง ตอนนี้เพื่อไทย ในฐานะขึ้นมาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย ยังคงมีเสียงเพียงแค่สามร้อยสิบเสียง ยังไม่มีสมาชิกวุฒิสภาท่านใดออกมาแสดงตัวอย่างชัดเจนว่า จะเลือก แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย ถ้าคนที่เป็นผู้นำพรรคเพื่อไทยยังไปเชื่อ คำพูด ของสมาชิกวุฒิสภา ที่พยายามยุแยงตะแคงรั่ว ว่าไม่อยากจะเลือกพิธาจากพรรคก้าวไกล แต่ถ้าเป็นแคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย จะเลือกให้ ถ้าจะไปเชื่อคำพูดนั้นมันแค่ลมปากนะครับ มันไม่ต่างจากการผายลม ของเหล่าวุฒิสมาชิกทั้งหลายเลย ผมยืนยันอีกครั้งหนึ่ง ว่าสมาชิกวุฒิสภาที่เขาตั้งขึ้นน่ะเขาตั้งขึ้นก่อน ที่จะมีการประกาศตั้งพรรคอนาคตใหม่ ของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ และทุกคนที่ถูกคัดเลือกมาเป็นวุฒิสมาชิกมากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล้วนแล้วแต่เป็นคนที่ถูกทดสอบทางจิตวิทยาแล้วว่าอยู่ตรงข้ามครอบครัวชินวัตรและ อดีตนายกทักษิณเรียกรวมทั้งหมดก็คือเป็นฝ่ายตรงข้ามกับระบอบทักษิณ นี่ย้ำให้คุณหมอชลน่าน ให้เลขาประเสริฐทรัพย์รวงทอง หัวหน้าและเลขาพรรคและให้คุณภูมิธรรมเวชยชัยในฐานะ playmaker เนี่ยให้พี่อ้วนเนี่ยอย่าลืม ท่านทั้งสามอย่าลืมเรื่องนี้เป็นอันขาด ว่าเหล่าวุฒิสมาชิกทั้งหลายนั้นเขาเป็นฝ่ายตรงข้าม กับ นายเหนือหัวของท่าน เป็นฝ่ายตรงข้ามกับอดีตนายกทักษิณชินวัตรและครอบครัวชินวัตรเขาล้วนแล้วแต่อยู่ใน เครือข่ายต่อต้านระบอบทักษิณทั้งนั้น ดังนั้นลมปากที่เขาพ่นออกมาในขณะที่กำลังโหวตหรือก่อนที่จะโหวต คุณพิธาจากพรรคก้าวไกลนั้นล้วนแล้วแต่เป็นคำหลอกลวงทั้งหมดทั้งสิ้น ถ้ายังไม่ เอาเรื่องนี้ไปคิดอย่างจริงจังผมก็ต้องบอกท่านทั้งสามนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหมอชลน่าน ท่านเลขาประเสริฐหรือพี่อ้วนภูมิธรรมนี่ว่าให้ทั้งทั้งหลายนี่ไปเข้าโรงพยาบาลแล้วก็ไปเช็คประสาทเช็คความทรงจำของท่าน ว่าท่านเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่า ท่านทั้งหลายครับ เขาไม่ได้เป็นอัลไซเมอร์หรอก ไม่ได้อัลไซเมอร์แน่นอนและรู้เลยว่า ยังไม่มีสมาชิกวุฒิสภาคนไหน แสดงเจตนารมณ์อย่างชัดเจนว่า จะเลือกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยนะครับ ตอนนี้สมาชิกวุฒิสภาเงียบ ส่งเสียงบ้าง ก็เพียงแค่ว่าจะเลือกพรรคเพื่อไทยอยู่ หากรัฐบาลของเพื่อไทยไม่มีก้าวไกล นี่ก็คือขบวนการในการเสี่ยมขบวนการในการสร้าง รอยร้าวระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคก้าวไกลก็พูดง่ายๆถ้าคุณอยากจะเป็นนายกคุณอยากเป็นรัฐบาลคุณต้องถีบพรรคก้าวไกลออกให้ได้ ถ้าคุณยังถีบพรรคก้าวไกลออกไม่ได้ ก็ฝัน ว่าคุณจะได้คะแนนจากพวกเรา นี่ไงครับ นี่มันเป็น สมาชิกวุฒิสภาที่เป็นของระบบสืบทอดอำนาจของพลเอกประยุทธ์จริงๆไม่ได้เป็นของคนอื่น แต่ก็ต้องยอมรับความตรงไปตรงมาของเหล่าวุฒิสมาชิกนะครับเพราะเขาก็ยืนยันนะว่าเขาไม่ได้มาจากประชาชน เขามาจากพลเอกประยุทธ์ ดังนั้นเขาต้องสนองความต้องการสนองเป้าหมายของขบวนการสืบทอดอำนาจ ให้กับพลเอกประยุทธ์นี่ก็ความตรงไปตรงมา